สวัสดีครับวันนี้พบกับทริปคนป่ามีปืนนะครับ เรามาเดินลาดตระเวนกันครับ ดูสวยมากครับ บรรยากาศดีมากตอนเช้า6 โมงเช้าครับ <laughs> มีหมอกด้วยนะครับ สวนทุเรียนครับ นี่วิวสวยมากครับสวนทุเรียนเต็มหมดเลยนะครับ ต้นรถใต้สะพานครับ มีแต่สวนทุเรียนนะครับ บนเขา นี่เช็คต้นรถใต้สะพานนะครับมีอะไรบ้าง ทุเรียนเพิ่งออกลูกพอดีนะครับที่นี่ มีวัวสวยครับ เห็นไหมครับลูกทุเรียน เดินมาไกลพอสมควรนะครับ ป่ากล้วยนะครับ สวยนะครับ <laughs> เป็นศิลปะนะครับถ้ามองให้ดีๆหมอกเต็มหมดเลยนะครับ นี่ครับด้านหลัง ทริปคนป่ามีปืนนะครับ <laughs> ครับ สวนทุเรียนสวนนี้สวยงามมากเลยครับเขาตัดหญ้าไว้ครับ สวยเลยครับ เดินมาเจอเพื่อนนะครับ2 ตัว เขาตัดหญ้าตั้งแต่ตอนเช้าเลยครับ เจอเพื่อนแล้วครับ <laughs> จาโรเล่ครับ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินมาได้สักพักแล้วใกล้จะกลับถึงตาลแล้วครับตอนนี้หยุดพักเหนื่อยกันอยู่นะครับ เดินมาตั้งตอน4 โมงเช้านะครับตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆแล้วครับลงมาจากเขานะครับ จนต่อแล้วครับทุเรียนนะครับมัน เป็นลูกเห็นไหมครับ ไม่เห็นนะครับ ต้นนี้ดกมากๆเลยนะครับทุเรียนครับ ลำตาลนะครับ ดกจริง มันก็ดกนะครับ สุดยอดครับ แดงแดงเลยครับ เอาไปปลูกไว้นะครับ หอมกลิ่นทุเรียนมาเลยนะครับ <laughs> ถึงดินเลยนะครับ เอาไป นี่เป็นเหวนะครับแล้ว วิวครับ นี่เป็นเหวนะครับ แล้ว ยอดนะครับเป็นดกมากเลยนะครับ ลูกใหญ่มากครับ ว้าว และเราก็มาเจอเพื่อนอีก2ตัวนะครับ ลังสาดครับ หมอกก็สวยนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ6 โมงโอ้เรียบร้อยเสียงอะไรวะตกใจหมด <laughs> รับน้องได้แล้ว ตอนนี้เราก็ออกจากป่ามาสู่ถนนใหญ่แล้วนะครับ ครับ เดินต่อไปครับ เราก็เดินข้ามสะพานนะครับ แม่น้ำครับผม เป็นลำธารนะครับนี่ เดินข้ามไป แล้วก็ข้ามไป <laughs> นะครับผม เราก็เดินผ่าน วิวสวยๆสวนทุเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวยมากเลยครับ สำหรับวันนี้เราก็กลับถึงฐานอย่างปลอดภัยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ Let's go!